สวัสดีค่ะ Hello every student. Today I would like to introduce our teacher as director. This is Director Jilat Yuyun. And this is Vice Director พิมทิพย์ปัญญาบุญ
Hello everyone. I am an IEP English teacher. You can call me Teacher Nolida.
Meet you again. I'm Teacher Mayaporn Sukasem. I'm Cooperative for IEP. ครูเป็นครูผู้ประสานงานนะคะสำหรับ IEP นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ หรือไม่เข้าใจอะไรนะคะ ก็มาพบครูได้นะคะ ครูรมัยพรสุขเกษมค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่ออาภากรปักศรีค่ะ เป็นคุณครูสอนวิชาภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นคุณครูประจำชั้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวณัจยาศิลารักษ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อครูต๊อบแต๊บสอนในวิชาภาษาไทยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อนางสาวสิริพรรากทองค่ะ เป็นคุณครูผู้สอนวิชาวิทยาศาสตร์ และเป็นคุณครูคู่ชั้นทรายค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ครูชื่อนายสตวัฒน์บุญเรืองนะครับ เป็นครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ และเป็นครูคู่ชั้นแมทครับผม ขอบคุณครับ